เอาแล้วผมสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับนายติดตูนนะฮะโอตาคุนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาทำนะฮะแชมเปญนะครับผมให้เป็นร่าง ultra กันเถอะครับ ก่อนอื่นนะครับผมนี่ไงครับต้องมีวัสดุอุปกรณ์ในการอัปเกรดนะครับ ก็ไปผลิตเอานะฮะแต่มีอันนี้นะฮะ ที่เราจะไม่สามารถไปหาได้ใน stage พิเศษนะฮะก็เลยต้องผลิตอย่างเดียว ส่วนอย่างอื่นสามารถหาได้ใน stage พิเศษหมดเลยนะครับมันก็จะบอกอยู่นะ ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็ไปตามหาเอานะครับ เนี่ย รุ่นแห่งผู้พิทักษ์บ้าง ก็อยู่ในกระโหลกหินอมตะ1 2 3อัญมณีแห่งความทนทานก็อยู่ใน ลูกบาศก์เวทมนต์นะฮะ3 ถึง 6นะฮะ ส่วนนี้อยู่ในลูกบาศก์เวทมนต์1 ถึง 3นะครับ ก็มันก็สามารถใช้ได้กับฮีโร่ Ranger หลายตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็การที่เราจะทำได้นะฮะ เราต้องสามารถอัปเกรด แชมเปญให้เวล max ก่อนนะครับ นี่นะฮะ เราก็ต้องเอากบมายัดใส่ ตัวสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมขอยกตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อย่างเช่นเจ้าหญิงเหรอ เจ้าหญิงนี่อัปเกรดไปร่างอื่นไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ โดยการใช้ลีโอนาร์ดที่มีค่าดาวเหมือนกับตัวนั้นๆนะฮะ หรือจะเอาตัวมันเองก็ได้นะครับ อย่างแชมเปญเนี่ยผมใช้แค่ลีโอนาร์ดนะครับ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะสุ่มหายากหน่อยนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนหาให้ดูนะฮะว่ามีตัวไหนที่ผมทำไปแล้ว มันก็จะมีน้องบราวน์นะฮะที่ผมกำลังจะอัปเกรดนะครับ ก็นี่ไงครับ มันก็จะขึ้นบอกนะฮะบราวน์ตัวนี้นะผมอัปเกรดด้วยกบหมดเลยนะฮะกบทั้ง4ตัวนะฮะใช้แค่4ตัวนะครับในการอัปเกรดนะฮะ ก็จะมีร่างเยอะแยะนะฮะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาไปอัปเกรดกันเลยนะฮะ ใช้ที่เงินที่1,200,000นะครับ กดไปเลย let's go โอ้โห ก็จะได้ความ <laughs> จะได้ทักษะมาใหม่นะครับ คือระเบิดเปิดจุกแชมเปญนะฮะ เป็นท่า buff ตัวเองนั่นเองนะฮะ ซึ่ง buff ผมไม่แน่ใจว่ามัน buff ได้ buff เพื่อนได้หรือเปล่านะฮะ ก็ ไปดูกันเถอะครับ แล้วก็ได้ความสามารถเทพพิทักษ์นะฮะ ได้ลด cooldown แต่ว่าแร่นี่เยอะนะฮะ แร่1,860นะ ถือว่าโคตรเยอะเลยนะฮะ <laughs> พลังชีวิตอยู่60,000ใช่ไหมไปดูกัน ตอนนี้ก็จะใส่ให้เวลมันตัน140ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูอันนี้การทำ EVO นะฮะ ก็ต้องไปเก็บตัวใน stage จุติมาทำนะฮะ ซึ่งถ้าหากเราขี้เกียจเก็บนะฮะ เราก็ไปซื้อในร้านค้า PVP ได้นะฮะ มันขายวันละ กล่องนะฮะ ก็ซื้อไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะ โอเค โอ้มีอัตราการใช้ skill เท่าเดิมนะฮะ 40% แต่ว่า cooldown เร็วอยู่นะ 11 วิ แต่มันกินแร่เยอะนะครับ ก็ยัดกบไปเลยนะฮะ ถามว่ากบตัวนี้จำเป็นไหมที่ต้องทำให้เป็น EVO ก็ไม่จำเป็นนะฮะ แต่ว่ามันอัปเกรดเพื่อให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ โอเค ตอนนี้บวก2นะฮะ กบฟ้าสามารถบวกได้สูงสุดถึง 25 ตัวนะครับ แต่กบสีน้ำเงินเนี่ย เอ้ย สีเหลืองอ่ะ สามารถบวกได้แค่4ตัวสูงสุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวหาตัวอัปเกรดก่อนนะฮะ ให้มันตัน 150 ไปเลย 140 ไปเลย 150 ไปเลยนะครับ <laughs> วิจากคลิปแจกกลุ่ม LINE RANGER นี่แบบวิวดีมากเลยนะฮะ ผมไปดูมานะฮะ งั้นผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปหามาแจกอีกนะฮะ ซึ่งผมก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าผมก็เอาเพื่อนที่เท่าที่จำเป็นนะฮะ โอ้โห ตัวนี้ใช้ไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะตัวนี้ หรือว่ามีอยู่อะ แต่ว่า cooldown นานอยู่นะ 18 แถมแร่ก็เยอะอีก โอ้โห อัปเกรดไปเลย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าผมมีร่าง ultra อยู่แล้วนะครับ ไซมอนคิกบ็อกเซอร์เนี่ย ดูอีกตัวดิ อ๋อ โคนี่ โอ้ ตัวนี้เก็บไว้ใช้หน่อยแล้วกันนะ ไอเค้ก เค้ก เค้ก เออ เอาเค้กไป เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมว่าถ้าไม่มีตัวอื่นเราก็คงต้องใช้เค้กจริงๆนะ แต่ผมดูอีกสักหน่อยก่อนละกัน แซลลี่ได้ไหม แซลลี่ไม่ตันครับ ก็อัปเกรดไปก่อนละกัน ไหนดูซิ โอ้โห stack เพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ ตอนนี้เลือดอยู่1,200,000แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่โจมตียังอยู่ 90,000 อยู่เลยนะฮะ โอเค ตัวพวกนี้มันบวกเยอะไหมครับ โอ้โห บวกแค่ 7% น่ะ อีกชาติหนึ่งได้มั้งกว่าจะตันเนี่ย โอเค เดี๋ยว ลองแซลลี่ตัวติดราชาดีไหม เออ บาวหัวขโมยเหรอ ใช้ไหมเนี่ย อุ้ย แม่มดน้อย คงไม่ได้ใช้หรอกมั้งอะ เจมนักเวทผมก็ไม่ได้ใช้หรอก เค้กก็ โอเค เคตันฮะ ตันละ นี่นะครับผมดูสังเกต cooldown นะฮะ เหลืออยู่ 10.9 นะฮะ คือมันลบไปแค่ 0.1 นั่นเองนะฮะ โอเค กดย้อนไปดู กดย้อนไปดู ตอนนี้นะฮะ เลือดอยู่ที่ 1,300,000 นะครับ โอ้โห แต่อัตราหลบหลีกไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวจะไปลองใน stage หลักกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค stage หลักผมแค่อยู่แค่ 300 กว่าๆเองนะครับ ด่าน มาลองที่ด่านนี้กันเลย ก็ตอนนี้ฝนตกนะฮะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห ผมลืมรอไพมอนออกมาครับ แต่ไม่เป็นไร นี่นะครับผม skill ที่ถูกเพิ่มมาใหม่นะฮะ เป็น skill ไอ้ที่มันยิงแชมเปญใส่ตัวเองนั่นแหละครับ มันเป็นการ buff นะฮะ ทำให้ skill มีโอกาสโดนขึ้นบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ไพมอนออกมาดีกว่า ผมลืมนะฮะ เอาไหม การที่จะทำให้ไพมอนออกมาก็รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันออกมายัง เมื่อไหร่จะออกมานี่ รอสักครู่นะฮะ ต้องใจเย็นไว้นะฮะ ดูครับเขาตีบ้านเราไม่เข้าเลยนะฮะโอเคนี่เป็น skill buff นะฮะ เพิ่มอัตราในการใช้ skill แม่นยำนะฮะขึ้นถ้ามันเพิ่มอัตราใช้ skill ผมจะดีใจมากเลยนะ โอ้โหตายทั้งแถบนะครับ ไหนดูเซ โอ้ติดยิงติดขี้ด้วยนะฮะตายทั้งแถบพลาดแค่ไพมอนนะฮะไพมอนไม่โดน แต่ถ้าเรากดเยอะๆหน่อยมันก็น่าจะโดนอยู่นะ ตอนนี้เราโจมตีอยู่ล้านแสนกว่านะฮะยังไม่แรงเท่าไหร่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวโอ้โหโดนแล้วครับแต่ว่ามันลดนิดเดียวอยู่นะ ไพมอนเลือดน่าจะเยอะอยู่นะครับ มันเป็นเพราะว่าพลังโจมตีของแชมเปญอ่ะมันยังไม่เยอะไงครับมันก็เลยทำให้ skill เบาไปด้วยนะฮะ เพราะว่า skill มันเป็นการคูณกับพลังโจมตีใช่ไหม ไป ถ้าหากเป็นไก่เราก็นะโจมตีเป็นแสน ดู skill ด้วยนะฮะโคตรแรงเลย เดี๋ยวผมจะเรียกออกมา ช่วยกันหน่อยแล้วกันแล้วมันจะตายแล้วแชมเปญ ผมอยากให้อัตราใช้ skill มันเยอะนะฮะก็ควรจะออกกระเป๋าดำนะฮะกระเป๋าปีกนั่นแหละนะฮะ นั่นแหละครับจะทำให้อัตราการใช้ skill เยอะขึ้นนะฮะ ซึ่งแชมเปญอัตราการใช้ skill เยอะขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เราควรจะเน้นให้มันใช้ skill บ่อยๆนะครับแชมเปญ มันมีดีที่การใช้ skill นี่แหละครับ โอ้ไพมอนโดนรัวๆเลยครับ โอ้โห อีกไม่นานเราต้องตายเนี่ยไพมอน ผมขี้เกียจรอแล้วดูสิบอสเพิ่มอีกแล้วครับ กดมาอีกตัวหนึ่งเลยละกันโดนไปอีกครับผมไพมอนโดนไปอีกแล้วครับ skill การฉีดแชมเปญใส่ตัวเองเนี่ยครับมันเป็นการ buff ตัวเองนะฮะโดย buff แค่ตัวของเราเองนะฮะ ฉีดไปโอเค ก็ยิงรัวๆยิงรัวๆเลยละกัน ไปอีก กว่าผมจะได้ อุปกรณ์ต่างๆให้ผมใช้เวลานานมากเลยนะครับต้องรอ วันสองวันนะครับกว่าจะได้อุปกรณ์ของแชมเปญครบเนี่ย ทำยากเลยนะ ซึ่งผมขอแนะนำนะให้แชมเปญถ้าจะเล่นจริงๆนะฮะให้ไปอัพธาตุมาด้วยนะฮะมันจะได้ชนะทางไฟนะฮะ คือเราไม่หวังกับธาตุไม้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าหรอกครับเราจะทำลายธาตุข้างหลังก็มากกว่านะฮะ โอเคตอนนี้เกมเข้าสู่ ปื๊สนะฮะโอ้แม่นอยู่นะฮะเนี่ย ดูครับไพมอนตายแล้วครับ ฉีดรัวๆฉีดรัวๆนะฮะนี่ยิงแชมเปญใส่ตัวเอง ยิงใส่คนอื่นเจ็บยิงใส่ตัวเองไม่เจ็บนะครับเป็นโคนี่ขี้เมานะฮะ นี่ buff รัวๆนะฮะยังไงก็โดนนะครับผมถ้ามันเพิ่มอัตราการโดนขนาดเนี้ย กดไปรัวๆเลยละกันจีไป สบายสบายนะฮะ โอเคเดี๋ยวเกมอุลตร้าแมนจะมาต่อนะครับในพรุ่งนี้ละกันนะครับจะลงพรุ่งนี้ละกัน ลงวันละคลิปไหวไหม <laughs> วันนี้ยิ่งไปทำงานมาเหนื่อยด้วยนะฮะ โอเครัวกระสุนรัวกระสุน แต่ ซึ่งตัวนี้ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักไปแล้วเนาะ ว่ามันมานานแล้วนะฮะ ไอดีนี้ผมก็เพิ่งปั้นได้นี่แหละครับ กว่าผมจะได้ไอดีเก่ากลับนะอีกนานเลยแหละวันนั้นจะไปเปลี่ยนซิมทำซิมอยู่ศูนย์แล้ว ไอ้ห้างดันปิดสักก่อนนะฮะเป็นเพราะโควิดนั่นเองนะฮะ ทำไมต้องมีโรคร้ายๆแบบนี้ออกมาด้วยนะเนี่ย โอเคโดนเข้าไป ดูแชมเปญใช้ skill เพลินๆไปแล้วกันนะครับ skill ตัวนี้นะฮะถ้าตัวหน้าไม่โดนนะฮะตัวหลังก็ยังมีสิทธิ์โดนอยู่เหมือนกันนะฮะไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะว่าอยู่หน้าจะโดนไหมไม่โดนไหมนะฮะ เราสามารถใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับอย่างเช่นเขามีโล่อมตะนะฮะ skill นี้ก็สามารถ ทำลายอมตะได้นะฮะนี่ครับ skill ที่เพิ่มมานะฮะเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 25% 10 วิเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีกนะฮะ ซึ่งอัตราใช้ skill ก็ 40% เหมือนเดิมนะฮะ ตอนเป็น EVO ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของอัตราการโดนนะฮะแต่ว่าจะลดวินาที ของผล buff นะฮะ ดูนะฮะ ดู ID เก่าผมแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหเวล U27 นะฮะ แชมเปญคนนี้นะฮะตี 1.6 ล้านนะครับผม เลือด 1.7 ล้าน โอเค ผมเน้นอัตราใช้ skill นะครับอัตราการใช้ skill ของผมอยู่ที่ 93% นะฮะถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ก็ ID นี้ผมก็ ของครบแล้วนะกำลังจะครบแล้วเหลือแค่ไก่ตัวเดียวนะฮะที่ยังไม่มีของ ส่วน ID นี้อีกยาวนานนะฮะผมจะต้องไปหาสุ่มเกียร์เยอะๆแน่นอนเลยนะฮะ ก็ ของอุปกรณ์ตอนนี้ไม่มีเลยนะฮะเพราะผมเอาแต่สุ่ม Ranger มาตลอดนะฮะ โอเค ก็ การที่เราจะทำอุปกรณ์ได้เราก็ต้องเข้ามาในหอไอ้แลบเลียวนาดนะครับ แล้วถ้าอยากทำให้มันได้ทำเยอะเยอะขึ้นก็อัปเกรดมันหน่อยแล้วกันนะฮะตอนนี้อัปเกรดได้แค่13นะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาแจกกลุ่มนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ